เพจ Babe with Human Life ในวันนี้พูดถึงเรื่องความสุขของเรานะคะ น้ำทะเลใสๆ สวยๆ ลมพัดเย็นๆ ใครๆก็โหยหาและอยากไปรับอากาศบริสุทธิ์ แต่คนในพื้นที่อาจไม่ได้ชอบใจ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเคยชินกับทะเล มองว่าทำให้ตัวเหนียวเหนอะหนะ ถ้าให้เลือกได้อยากมาใช้ชีวิตอยู่กับต้นไม้ภูเขาทางเหนือมากกว่า เห็นไหมคะ ว่าทุกอย่างขึ้นกับมุมมอง มองต่างมุมก็เห็นต่างไป ทุกอย่างมีดีมีเสีย เช่นคนเราเช่นกันนะคะ ชีวิตนี้อย่าไปยึดติดอะไรมากเลย โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา ถ้าเราปล่อยวางได้ ใจเราก็จะเบาขึ้น ใครจะมองยังไง เมื่อเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าไม่คิดมากเราจะไม่ทุกข์ใจ ไม่สนไม่ทุกข์ ใจเราเราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะกำไว้หรือเราจะปล่อยวางดี ขึ้นกับเราเองค่ะ